เอาล่ะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PGFroz Channel นะครับ แล้ววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการผ่านเหยา Battle แบบ Insane นะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นมือใหม่เลเวลน้อยๆเลยเนี่ย เราจะใช้ตัวไหนดีในการผ่านนะครับผม เอาล่ะ แต่ทีนี้ผมขอบอกก่อนนะว่ามันไม่ใช่ว่าเออมีตัวธรรมดาแบบ แล้วมันจะผ่านง่ายนะ อันนี้ผมเตือนก่อนนิดนึง มันจะมีตัวเฉพาะพิเศษ ซึ่งผม list ไว้ตามนี้ นั่นก็คือ Elio เอส บี กับ Yanbo เอส บี นะครับสองตัวนี้จำเป็นที่ต้องมีในทีมนะครับ Elio เนี่ยจะต้องยืนเป็นตัวหลัก แต่ว่าอ่า ยานโบเนี่ย เป็น Advisor ซึ่ง ไม่ต้องมีเองก็ได้นะครับ อันนี้สามารถยืมคนในกิลด์ได้ใช้ได้นะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวผมพาไปดู ทีมกันก่อนดีกว่าเนาะว่าจะจัดไว้เป็นประมาณไหน ตอนนี้รูปแบบทีมจะอยู่ประมาณนี้ก่อนนะครับผมส่วน Guild Advisor ผมไม่เอาไปนะ ผมจะไปตัวเปล่าๆล้นๆนี้เลย แต่ส่วน ตัวท้ายค่อนข้างที่จะฟรีนิดนึง เพราะจริงๆแล้ว การผ่านด่านนี้นะครับ มันจะยากก็ต่อเมื่อ ตัวละครตัวหน้าของศัตรูตายศัตรูตัวหน้าสุดตายปุ๊บเนี่ยตัวหลังเนี่ยมันจะ buff damage ขึ้นมาทำให้โจมตีแรงขึ้น แต่ว่าถ้าตัวหน้ายังไม่ตาย ตัวหลังมันก็ยังโจมตีไม่แรงนะครับ เราสามารถ tank damage ได้ยาวๆไปเลย แต่ว่าทีนี้เนี่ย ตัวหน้ามันดันมี taunt มันเลยวุ่นวายตรงที่ว่าเฮ้ยเราจะไปโจมตีตัวหลังได้ยังไง นั่นแหละเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงเอาเอลิโอมานะครับผม คือเอลิโอเนี่ย skill สองเนี่ยมันสามารถโจมตีตัวหลังได้ นะครับ คือมันจะเน้นตีแต่ตัวหลังก่อนเลยแล้วค่อยขยับขึ้นมาข้างหน้าเรื่อยๆนะครับ แต่ทีนี้ทำไมถึงเป็น เอส บี ล่ะทำไมไม่เอาตัว เอลิโอธรรมดามา เพราะว่าหนึ่งก็คือ เอลิโอ เอส บี เวลามันใช้ skill หนึ่งนะครับ มันจะเพิ่ม buff Damage Reduction ทำให้ตัวเองอึดขึ้น แล้วก็ ตัว buff เองเนี่ยมันอยู่นานนะครับ อยู่ประมาณสักเจ็ด turn แล้วทีนี้พอมันได้สาม stack เวลาเข้า combo กับยานโบแล้วเนี่ยทำให้ ตัวเอลิโอเนี่ยโจมตีตัวหลังนะครับ แบบอัตโนมัติ แล้ว skill สองของเอลิโอเองเนี่ย มันจะเป็นการสุ่ม buff ให้ตัวเองด้วย อาจจะทำให้โจมตีแรงขึ้น หรือว่าทำให้ตัวเองถึกขึ้นก็ได้นะครับผม แล้วก็มันจะเป็นการโจมตีแบบดูดเลือดด้วยถ้าเรามีการบาดเจ็บขึ้นมา ฉะนั้นทั้ง heal ทั้งถึกอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว ฉะนั้นมันสามารถต่อ ไปได้เรื่อยๆนะครับผม แล้วทำไมเอลิโอตัวธรรมดาก็ดูดเลือดไม่ใช่เหรอทำไมมันถึงใช้ไม่ได้ เพราะว่าตัวเอลิโอร่างธรรมดาเนี่ยมันไม่ได้สร้างความถึกให้ตัวเอง บางทีมันอาจจะ heal ไม่ทัน มันอาจจะตายก่อนได้นะครับ ฉะนั้นอย่างน้อยควรที่จะมี เอลิโอ เอส บี อยู่ในทีมนะครับผม ส่วนตัวหลังจะเอาเป็นตัวไหนดี มันมีได้เลือกให้หลายอ่าก็นะมันเป็นเลือกตัวไหนก็ได้ แต่ว่าหนึ่งที่ใช้ไม่ได้เลยก็คือตัวเน้นแจก buff เพราะว่าตัว เอลิโอ เอส บี มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือมันจะไม่รับ buff จากเพื่อนเลยเด็ดขาดนะครับผม แต่ทีนี้เราจะใช้ตัวไหนแทนได้บ้างที่มันเข้ากันจริงๆนะครับ ก็คือมันจะมีในเรื่องของ High นะครับ High เนี่ยใช้ได้ตรงที่ว่าเวลา High ใช้ skill สองแล้วเนี่ย มันจะทำให้ เอลิโอ เนี่ยใช้ skill หนึ่ง สองครั้ง อ่าทำให้มันประหยัด turn ทำมันเลยมันเลยได้เป็นข้อสรุปตรงที่ว่าตัว เอลิโอ เนี่ยไม่จำเป็นที่ต้อง tank damage นานๆนะครับ เผื่อว่าใครเลเวลต่ำจริงๆ อย่างเงี้ยแล้วรีบซื้อรีบอะไรมาอย่างเงี้ย ถ้ามี High ช่วย มันจะทำให้เกิดสาม stack ของ Damage Reduction เนี่ยภายในตั้งแต่ turn ที่สองนะครับผม แล้วก็ทำให้ orb orb ทองเนี่ยมันเต็มกระดานเร็วนะครับผม พอเต็มกระดานแล้วมันมีข้อดียังไงก็คือ มันไม่ได้มีข้อดีอะไรหรอก มันมีแค่ทำให้เอลิโอเนี่ยมี orb ไม่ขาด จะระเบิด ulti ใส่ตอนไหนก็ได้ แต่แนะนำว่าไม่ให้ระเบิดนะครับ เพราะว่าเราต้องการ buff อยู่กับตัว ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ skill หนึ่ง skill สอง skill หนึ่ง skill สองไปได้ตลอดเวลาทำให้อึดขึ้นนั่นเอง เอาละทีนี้เราลองดูตัวอื่นซิมันมีตัวอื่นอีกไหม อีกตัวที่จะแนะนำก็คือชิยุกินะครับ ก็คือชิยุกิจะคล้ายๆไฮนิดนึง ตรงที่ว่าเวลาใช้ skill สอง orb มันจะไปอยู่ในโหมด Sun Stand พอมันไปอยู่ในโหมดนั้นแล้วเนี่ย มันจะบังคับให้ตัวตำแหน่งหน้านะครับผมใช้ skill หนึ่งแค่นั้นเอง แต่ว่าอ่ามันจะมีขัดขัดกันนิดหน่อยก็ตอนที่มันย้ายกลับมาเป็นโหมดธรรมดานะครับ ก็คือเวลามันใช้ skill หนึ่งเนี่ยอ่าไม่ใช่ใช้ skill หนึ่งตอนมันกลายเป็นโหมดอ่าโหมดโหมดแรกสุดเนี่ย มันจะเปลี่ยน orb ขาวมา orb หนึ่งแล้วเกิดแล้วก็เกิดการสร้างโล่เกิดขึ้น แต่ทีนี้ถ้าเราไม่อยากเกิดการเปลี่ยน orb เราก็ใช้ร่างตัว เอส อาร์ ได้นะครับ มันจะไม่มีการเปลี่ยน orb เกิดขึ้น แล้วก็มันจะมี buff แล้วก็สร้างเกราะอะไรให้ได้ด้วย อะไรประมาณนี้เป็นต้น แต่ว่าที่ผมจะเอาไปนะครับ ผมจะเอาเป็น High ไปให้ดูดีกว่า แล้วก็ Advisor อีกตัวหนึ่งถ้าสมมุติว่ามีให้เลือก หรือถ้าเกิดว่าเรามีเรามียานโบอยู่แล้ว และอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ผมแนะนำเป็นยามิสุคิ เอส บี นะครับ ก็คือมันจะเป็นคู่ combo กันอยู่แล้ว เพราะว่าหนึ่งก็คือตัว Elio เอส บี เองเนี่ยมันสุ่ม buff ฉะนั้นโอกาสที่มันจะเกิด buff Enhance เกิดขึ้นเนี่ยสูงมากอยู่แล้วไม่ต้องห่วงยังไงมันก็มานะครับ เพราะมันใช้เวลาในการใช้ turn ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ skill หนึ่งมันเป็น Damage Reduction อยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยจะกลายเป็นว่าถ้ามันได้ Damage Reduction และ Enhance มันจะทำให้ตัวเราเนี่ยไม่ต้องมาสนใจเรื่องการใช้ skill หนึ่งอีกเลยนะครับ มันก็จะมี buff Damage Reduction อยู่ตลอดเวลาทำให้เราอึด แล้วก็ buff จะอยู่สาม stack ตลอดเวลา ทำให้ยานโบก็ออก combo ได้ตลอดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามียานโบตัวเดียว สิ่งที่เราจะต้องสนใจก็คือ เวลาที่เราเล่นไปสักพักแล้ว เราต้องหันมาดูเรื่องของระยะเวลาของ buff Damage Reduction นิดนึงนะครับ ว่ามันเหลือเท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้ buff มันต่ำกว่าสาม stack นะครับผม เอาล่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมเริ่มกันเลยเนาะวิธีการเล่นนะครับ เดี๋ยวผมขอเร่งนิดนึง เร่งไปที่ Elio ก่อนนะครับ ให้มันใช้ skill นี้ปึ๊บ อ่า เราก็จะโจมตีแบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่ทีนี้ทำไมมันกลายเป็น orb ดำแบบนี้ทั้งหมด เพราะว่าตัวในด่านเนี้ยมันมีให้อัพไอ้นี่นะครับ ก็คือเขาเรียกอะไรนะ ให้อัพ skill อยู่ด้วย ฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ไม่ต้องอัพ skill ของเหยามานะครับ เดี๋ยวผมจะไปเปิดให้ดูทีหลังอีกทีหนึ่ง เพราะว่ามันทำให้ยืนยาก เอาล่ะ งั้นเดี๋ยวผมจะขอเร่งเวลานิดนึงนะครับผม ไปเอาล่ะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของการอัพ skill ของเหยานะครับผมในโหมดตรงนี้ จริงๆก็คือมันไม่จำเป็นที่ต้องอัพเลยนะครับ ก็คือการกดไปที่เลขเก้าข้างบนนะครับ ตัวสีฟ้าๆเขียวๆเนี่ย พอกดเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะมีให้เลือกสองอันด้านล่างนะครับ ก็คือ เริ่ม turn ก็คือเปลี่ยนสี orb นะครับ ให้กลายเป็นสีดำสี่ลูกนะครับ แล้วก็ติดสถานะ tear ไว้ด้วย ไอเนี้ยไม่ต้องอัพก็ได้ แต่จริงๆ ถ้าเกิดว่าเลเวลสูงๆแล้วน่ะ อัพไปเลย ส่วนหนึ่งก็ดีเพราะว่าพอเวลสูงแล้วเหยามันตีแรงนะครับ ฉะนั้นมันก็เลยใช้เหยาตบตบสองทีก็ตายละ ก็เลยไม่ได้มีอะไรที่แบบ จะต้องคิดเยอะ แต่ถ้าเกิดว่าเลเวลน้อยๆ อย่างที่ผมแนะนำว่าถ้าลงตามที่ผมว่าเนี่ย มันจริงๆแล้วมันไม่ควรใช้ skill หนึ่งตลอดเวลาแบบนั้นนะครับ เพราะว่ามันทำให้มันใช้เวลานานขึ้น จริงๆมันควรสลับเป็นใช้ skill หนึ่งครบสามครั้งใช่ไหมครับ แล้วก็ใช้ skill สองรัวๆไปเลยประมาณสักอ่าสามสี่ตา แล้วค่อยมากด skill หนึ่งใหม่อย่างเงี้ยครับ เพื่อเลี้ยงเพื่อเลี้ยงอ่า damage reduction ให้มันอยู่สาม stack แต่การใช้ skill สองเนี่ยมันทำให้เราได้ buff อย่างอื่นด้วย stack มันจะได้สูงขึ้นและแล้วมันเป็นการเติม damage เข้าไปด้วยนะครับผมถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ต้องอัพเพราะว่าหนึ่งมันใช้ตัวลูกแก้วตัวนี้ Story Token นะครับในการอัพซึ่งไอ้ Story Token เราสามารถเอาไปซื้อของใน Market ได้นะครับ ซึ่งเอาจริงๆนะมันใช้ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ จะมีตัว Memory Pearl เนี่ยใช้ ห้าร้อย Origin Stone อีก สามร้อยห้าสิบเงี้ยต่ออันอย่างเงี้ยครับ ซึ่ง สอง อันเนี้ยมันควรแลกเป็นอย่างแรกๆนะครับ ถัดมาก็จะเป็น Time Bookmark แล้วก็ตามมาด้วย Battle Admission Ticket ตัวนี้ไอตัว Battlefield เนี่ยควรควรที่จะมีไว้นะครับ ถัดมาแล้วค่อยมาเป็น Million Infuse Bookmark ซึ่งขนาดผมเติม ผมเติมมาแล้วนะ เขาเรียกว่าเติมเพื่อที่จะเล่นเนื้อเรื่องให้จบตั้งแต่วันแรกอะ่ะ ผมยังแลกตัว Memory Pearl ไม่ได้เลย เพราะว่าผมเอา เอาไอ้ตัวโทเค็นตัวนี้เนี่ย ไปซื้อ skill มา สอง อันนั้น นั่นแหละครับ ฉะนั้นเนี่ยแนะนำเลยว่าไม่จำเป็นไม่ต้องไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้นะสำหรับคนเรื่องแรกๆอ่ะ เอาแนะนำตามตามที่เอาตัวที่ผมแนะนำประมาณนี้จะทำให้ผ่านง่าย เอาล่ะครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเท่านี้ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถาม อยากจะถามเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลย แล้วผมจะกลับมาตอบให้นะครับ แล้วก็และช่วงท้ายคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่ดูกันมาถึงตอนนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม